ในลาสเวกัสยามค่ำคืน หญิงสาวคนหนึ่งได้สวมชุดชั้นในอย่างใจเย็น จากนั้นเธอก็เริ่มแต่งหน้าก่อนจะกลับไปพบกับคู่นอนของเธอในคืนนั้น เธอเช็ดคราบลิปสติกกับคราบน้ำลายของเธอออกจากปากเขา ซึ่งปรากฏว่าเธอได้เชือดคอของเขาจนเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้เธอกำลังเก็บกวาดหลักฐานที่ใช้มัดตัวเธออย่างระมัดระวัง ก่อนที่สุดท้าย เธอจะทิ้งร่างนั้นไว้ในห้องพักของโรงแรม โดยเธอนั้นมีชื่อว่าเฮเซล 20 ปีต่อมา เฮเซลเปิดร้านอาหาร และต้องใช้เวลาในแต่ละวัน คอยรับมือกับลูกค้าน่าเบื่อขี้จุกจิกซึ่งทุกคนไม่มีใครรู้ถึงอดีตอันมืดมิดของเธอ และทุกครั้งที่ตำรวจมากินอาหารในร้าน เธอก็มักจะให้พวกเขากินฟรีเสมอ จนนั้นทำให้ลูกสาววัยรุ่นของเธอชื่อจอยเริ่มบ่นใส่เธอ แต่เฮเซลก็อธิบายว่าเธอจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับตำรวจ เพื่อที่พวกเขาจะได้รีบมาช่วยทันทีหากเธอมีเหตุฉุกเฉิน และขณะที่พวกเธอกำลังคุยกันนั้น เฮเซลสังเกตเห็นทราวิสแฟนหนุ่มของลูกสาว นั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวหนึ่งในร้านอาหาร เธอจึงแสดงความไม่ชอบเขาออกมา โดยเมื่อเห็นว่าแม่เกลียดแฟนของเธอ จอยจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าขอร้องแม่ เธอขอให้แม่มอบเงินเก็บสำหรับเป็นค่าเล่าเรียนมหาลัยให้เธอ เพื่อที่เธอจะได้เดินทางออกจากเวกัสและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแฟนหนุ่ม เมื่อได้ยินเฮเซลจึงตำหนิลูกสาวที่คิดตื้นๆแบบนั้น และปฏิเสธที่จะให้เงินเก็บแก่ลูก เธอยังแนะนำให้ลูกสาวเลิกกับทราวิส โดยบอกว่าเขาเป็นอิทธิพลที่ไม่ดี และทำให้ลูกเสียคน แต่เมื่อจอยยังยืนยันว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นคนดี นี่เลยทำให้พวกเธอเริ่มโต้เถียงกัน จนท้ายที่สุดจอยรู้สึกเบื่อหน่าย และบอกว่าเธอจะย้ายไปอยู่กับแฟน โดยจะไม่ง้อเงินเก็บของแม่ ต่อมาในวันเดียวกันนั้น จอยให้บริการลูกค้าคนหนึ่ง ที่เพิ่งบอกว่าตัวเองนั้นไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร ทั้งๆที่เขากินอาหารทั้งหมดไปแล้ว โดยขณะที่จอยเริ่มด่าเขาว่าเป็นพวกเฮงซวย เฮเซลก็ได้เข้ามาห้าม และขอคุยกับชายคนนี้เอง ซึ่งชายคนนี้เผยว่าเขาเป็นคนไร้บ้าน และไม่สามารถจ่ายค่าอาหารได้ ดังนั้นเฮเซลจึงเสนอให้เขามาเป็นคนล้างจาน พร้อมกับให้เขาพักอาศัยอยู่ในห้องพักข้างหลังร้าน โดยหลังจากตรวจสอบห้องแล้ว เขาก็แนะนำตัวเองว่าชื่อเอลเลียตและในขณะเดียวกัน ทราวิสยังคงรบเร้าให้จอยเอาเงินก้อนนั้นมาให้ได้ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน จอยจึงบอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็หาจากที่อื่นได้ แต่เขาก็ยังยืนกรานที่จะใช้เงินเก็บสำหรับมหาลัยของเธอ วันรุ่งขึ้น ขณะที่เฮเซลดูแลลูกค้าที่แสนน่าเบื่อตามปกติ เธอก็เห็นลูกสาวกลับบ้านมาพร้อมใส่แว่นกันแดด เธอเห็นว่ามันผิดปกติ จึงลาจากลูกค้าเพื่อไปสอบถามลูกสาวทันที เมื่อจอยพยายามบ่ายเบี่ยงและหลบหน้าของเธอ เฮเซลจึงดึงแว่นของจอยออก และมันทำให้เธอตกใจที่เห็นลูกสาวมีบาดแผลฟกช้ำที่ตา จอยพยายามอธิบายว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ทราวิสไม่ได้ตั้งใจ แต่เฮเซลก็ไม่ฟัง เธอเดินออกไปด้วยความโกรธจัด เธอมาที่หลังร้านเพื่อเปลี่ยนชุด และหยิบปืนที่ซ่อนไว้ใต้เตียงออกมา จากนั้นก็มุ่งหน้าไปหาทราวิส ทราวิสไม่รู้ถึงอันตรายที่กำลังจะมา เขากำลังคุยอย่างมีความสุขกับเพื่อนที่ร้านซ่อมรถ และเมื่อเฮเซลเดินเข้ามาขอคุยส่วนตัว เขากลับปฏิเสธ และยังหัวเราะเยาะเธอต่อหน้าเพื่อนของเขา โดยหลังจากฟังคำพูดที่หยาบคาย และดูถูกเหยียดหยามของทราวิส เฮเซลก็ชกเข้าที่ลูกกระเดือกตามด้วยถีบเข้าหน้า จนทำให้เขาหงายหลังล้มลงกับพื้น เมื่อเพื่อนของทราวิสพยายามเข้ามาช่วย เธอก็ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่เขาทำให้เขาไม่สามารถต่อต้านได้ ส่วนทราวิสที่บาดเจ็บยังคงไม่สลดและไม่ยอมไปกับเธอ ดังนั้นเธอจึงชักปืนออกมาและยิงเฉียดหัวเขาไป แสดงให้เห็นว่าเธอเอาจริง สุดท้ายด้วยความกลัว เขาจึงยอมตามเธอไป เธอหยิบโทรศัพท์ของเขาแล้วโยนทิ้ง จากนั้นก็สั่งให้เขาขึ้นไปที่ท้ายรถเพื่อมัดเขาด้วยเทป ในเวลาต่อมาเธอขับรถไปหลายไมล์ในทะเลทรายของลาสเวกัสก่อนจะหยุดรถในที่ห่างไกลผู้คน เธอดึงตัวเขาออกจากท้ายรถและบังคับให้เขาเดินไปยังหลุมศพ จากนั้นก็ถีบเขาลงไปทันที เธอเปิดเผยว่าเธอได้ขุดหลุมศพนี้ไว้ตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาพบกัน เนื่องจากเธอรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะทำร้ายลูกสาวของเธอ และเธอจะไม่ยอมให้เขาทำร้ายลูกของเธอเป็นครั้งที่สอง แต่ก่อนจะจัดการเขานั้น เฮเซลได้ให้โอกาสทราวิสได้พูด ซึ่งเขาก็ขอร้องอ้อนวอน บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ อีกอย่างเฮเซลไม่อยากทำแบบนี้หรอก แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ฟัง เธอลั่นไกและจากไปโดยไม่กลบหลุมศพ วันรุ่งขึ้นจอยพยายามติดต่อแฟนหนุ่มของเธอ แต่ก็ไม่มีการตอบกลับข้อความใดๆ เธอจึงเข้ามาถามแม่ตรงๆ เกี่ยวกับการหายตัวไปของทราวีดผู้แม่จึงโกหกว่าพวกเราแค่โต้เถียงกัน และเขาก็ตัดสินใจออกจากเมืองไป และจะไม่เข้าใกล้จอยอีกต่อไป เมื่อได้ฟังจอยก็ไม่เชื่อ พร้อมเปิดเผยว่าครอบครัวของทราวีดเป็นพวกอาชญากรหัวรุนแรง ดังนั้นพวกเขาจะมาแก้แค้นหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กหนุ่ม แต่ผู้แม่ก็ตอบว่าเธอไม่กลัวพวกนั้นหรอก เพราะเธอจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องจอย แต่แทนที่จอยจะซาบซึ้งในคำพูดนั้น เธอกลับเดินหนีไปด้วยความโมโหแทน ต่อมาเฮเซลเห็นว่าเอลเลียท่าทางแปลกๆไป เมื่อเธอมองสำรวจดู เธอก็พบชายแปลกหน้าท่าทางน่าสงสัยกำลังถ่ายรูปเอลเลียตอยู่ เธอจึงเข้าไปเผชิญหน้ากับชายคนนั้น แต่เขาก็รีบลุกจากไปโดยไม่พูดอะไรเลย ซึ่งเมื่อมองกลับไปที่เอลเลียตก็เห็นว่าเขาดูตื่นตระหนกมาก และเมื่อเขาเห็นว่าเธอมองอยู่ เขาก็แสร้งทำตัวปกติทันที ต่อมาคืนนั้นเอลเลียตตื่นจากฝันร้าย เขาจึงจะออกไปเดินเล่น แต่เขาก็เห็นเฮเซลนั่งอยู่ที่ปลายทางพอดี เธอถามเขาเกี่ยวกับลูกค้าลึกลับที่ถ่ายรูปเขา แต่เขาก็อ้างว่าเขาไม่รู้อะไรเลย โดยเมื่อเธอสงสัยเกี่ยวกับอดีตและความลับของเขา เขาก็ตกลงที่จะบอก โดยมีเงื่อนไขว่าเธอเองก็จะต้องบอกความลับในอดีตของเธอด้วย แต่เมื่อเธอปฏิเสธ พวกเขาจึงลืมเรื่องนี้และแยกย้ายกันไป แต่ทว่าขณะที่เอลเลียตไปเดินเล่นนั้น เฮเซลสังเกตเห็นชายคนเดิมแอบอยู่ในรถเพื่อถ่ายรูปเอลเลียต เมื่อชายคนนั้นขับรถออกไป เธอก็สะกดรอยตามเขาไปที่โมเตล เธอแอบเข้าไปในห้องของเขา และทุบเขาจนสลบไป หลังจากนั้นเมื่อเขาได้สติ เขาก็เห็นเฮเซลกำลังจ่อปืนใส่เขา เมื่อเธอซักถามเกี่ยวกับการกระทำของเขา เขาก็รีบเปิดเผยว่าเขาเป็นนักข่าวอิสระที่กำลังทำรายงานเกี่ยวกับเอลเลียต นั่นเพราะเอลเลียตฆ่าแฟนสาวของตัวเอง เขายังบอกให้เธอตรวจสอบแล็ปท็อปของเขาเพื่อพิสูจน์คำกล่าวอ้างนี้ด้วย ซึ่งเฮเซลก็พบรายงานข่าวเกี่ยวกับเอลเลียต โดยเนื้อหาข่าวคือเขาเผลอฆ่าแฟนสาวโดยไม่เจตนา ในอุบัติเหตุเมาแล้วขับ เขาถูกจำคุก 4 ปี และได้รับการปล่อยตัวแล้ว แต่ที่นักข่าวคนนี้มาตามสืบเรื่องนี้ ก็เพราะเอลเลียตเคยเป็นศัลยแพทย์หัวใจที่มีชื่อเสียง ซึ่งหลังจากได้ยินเฮเซลก็ยึดแล็ปท็อปของชายคนนี้ พร้อมบอกว่าอย่าให้เธอเห็นเขาโผล่หัวไปที่ร้านของเธออีก ในวันต่อมาเหมือนว่าชีวิตของเฮเซลจะกลับเป็นปกติอีกครั้ง เธอต้องคอยรับมือกับลูกค้าที่จู้จี้น่ารำคาญเช่นเคย แต่แล้วเธอก็เห็นจอยร้องไห้ เฮเซลจึงพยายามเข้าไปปลอบลูก แต่ลูกสาวก็เดินหนีไป โดยขณะที่เธอพยายามตามไปคุยด้วย จู่ๆเธอก็ช็อกมาก เมื่อได้เห็นเพื่อนเก่าชื่อฟิลรอเธออยู่ที่ด้านนอกร้าน ฟิลได้บอกเธอว่าเจ้านายของพวกเขาได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกแล้ว เมื่อเธอได้ยินดังนั้น เธอก็ฝืนใจยอมรับทันทีว่าชีวิตการเป็นนักฆ่าของเธอเหมือน 20 ปีที่แล้วกำลังจะกลับมา และฟิลก็มาเพื่อบอกให้เธอไปตามสถานที่ที่กำหนดในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเธอก็ตอบตกลง เพราะไม่สามารถปฏิเสธได้ และก่อนที่เธอจะกลับเข้าไปในร้านอาหาร ฟิลก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลูกสาวของเธอ และยกย่องเธอที่เลี้ยงดูเด็กสาวคนนี้ แต่แทนที่จะรู้สึกดี เฮเซลกลับรู้สึกว่าฟิลกำลังข่มขู่พวกเธออยู่ ต่อมาในตอนเย็น จอยยังคงงอนแม่อยู่ และเธอก็บอกว่ามันแปลกมาก ทราวิสไม่ติดต่อกับใครเลย จู่ๆเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย จนนี่ทำให้จอยเริ่มคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่เธอก็ไม่คิดว่าแม่จะกล้าทำร้ายทราวิสเช่นกัน โดยขณะที่เฮเซลพยายามบอกให้เธอ move on จอยก็ยังคงดื้อไม่รับฟัง เธอขับรถออกไปเพื่อจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆให้ลืมความโศกเศร้า ซึ่งปรากฏว่าเพื่อนได้ยุยงให้เธอใช้ยาเสพติด แต่ก่อนที่เธอจะสูดแป้งเข้าไปทันใดนั้นตำรวจก็มาสลายปาร์ตี้นี้ทิ้ง และพาตัวจอยกลับมาส่งให้เฮเซล วันรุ่งขึ้น ขณะที่กำลังกินข้าวเช้ากับเอลเลียตเธอบอกกับเขาตรงๆว่าเธอไปเจอนักข่าวคนนั้นมาแล้ว และก็แสดงไฟล์บางอย่างเกี่ยวกับชายคนนั้นให้เขาดู เอลเลียตจึงสารภาพว่าเขาเคยผ่าตัดพ่อของนักข่าวคนนั้น แต่การผ่าตัดไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นนักข่าวจึงตัดสินใจแก้แค้นด้วยการเขียนบทความเกี่ยวกับเหตุการณ์เมาแล้วขับที่ฆ่าแฟนสาวของเขา เพื่อที่เขาจะได้ไม่สามารถขอใบประกอบวิชาชีพคืนได้ และหลังจากได้ยินเรื่องราวของเขา เฮเซลก็ขอให้เขาช่วยทำอะไรบางอย่าง เธอขอร้องให้เขาช่วยดูแลจอยขณะที่เธอไม่อยู่ เนื่องจากเธอจะต้องไปที่เวกัส ซึ่งเอลเลียตก็ตกลง ต่อมาคืนนั้น เธอเดินทางมาตามนัดเพื่อพบกับหัวหน้าใหญ่ชื่อวอน วอนดีใจมากที่ได้กลับมาพบเธออีกครั้ง หลังจากผ่านไป 20 ปี เขาเล่าว่าเขาเคยพบเธอเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กไร้บ้านอายุ 15 ปี เขาเห็นแววบางอย่างในตัวเธอ จึงพาเธอกลับบ้าน และฝึกฝนให้เธอกลายเป็นนักฆ่าชั้นยอด โดยหลังจากเล่าเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าเขาต้องการให้เธอกลับมาทำงานอีกครั้ง เขาเสนอเงินค่าจ้างล่วงหน้าจำนวนมาก หากเธอสังหารเป้าหมายชื่อเพอร์รี่ แต่เธอปฏิเสธข้อเสนอ โดยพยายามบอกว่าเธอเกษียณแล้ว และฝีมือเธอก็ไม่ได้เฉียบคมเหมือนก่อน แต่วอนกลับไม่รับฟัง แถมยังเริ่มพูดถึงจอยขึ้นมา รวมถึงเขายังรู้เรื่องการหายตัวไปของทราวิสด้วย จนในที่สุดเมื่อถูกข่มขู่อย่างหนัก เฮเซลก็ฝืนใจตอบรับงานนี้ ในคืนเดียวกันนั้น เธอไปที่คาสิโนเพื่อสะกดรอยตามเพอร์รี่ เป้าหมายของเธออย่างลับๆ จากนั้นเธอกลับบ้านเพื่อดื่มกับเอลเลียต โดยขณะดื่ม เธอเล่าให้เขาฟังเล็กน้อยเกี่ยวกับอดีตของเธอ เมื่อครั้งที่เธอยังเป็นเด็กติดยา แต่ได้รับการช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ที่ฝึกฝนและล่ามโซ่เธอไว้ตลอดชีวิต หลังจากดื่มเสร็จ เธอก็ชวนเอลเลียตมานอนกับเธอ ทั้งสองเริ่มจูบกันและมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ต่อมาวันรุ่งขึ้นเธอมาพบเขาอีกครั้ง และบอกเขาว่าเธอจำเป็นต้องกลับไปที่เวกัสในคืนนี้ โดยขอฝากให้เขาดูแลจอยอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำงาน เธอก็แต่งตัวสวยเด่นเป็นสง่าเข้ามาในคาสิโนของเพอร์รี่ จากนั้นเธอแกล้งชนเข้ากับเขา ซึ่งมันทำให้เพอร์รี่ประหลาดใจมาก เพราะไม่คิดว่าจะได้เจอเธออีกครั้ง เขารีบเชิญเธอไปที่ห้องสวีทส่วนตัวของเขา และพวกเขาก็เริ่มย้อนความหลังกัน โดยเมื่อเขาดื่มเครื่องดื่มหมด เธอก็อาสาจะรินแก้วใหม่ให้เขา และเมื่อเห็นเขาเผลอ เธอก็รีบแอบใส่ยาพิษลงในแก้วเขาทันที และส่งแก้วคืนให้เขา เพอร์รี่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองตกเป็นเป้าหมายก็รับเครื่องดื่มนั้นมา แต่แทนที่จะดื่ม เขากลับเริ่มตั้งคำถามกับเธอ ที่จู่ๆเธอก็ทิ้งเขาไป หลังจากที่พวกเขานอนด้วยกันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เขาสารภาพว่าเขาหลงรักเธอ และต้องการจะสานต่อความสัมพันธ์ของพวกเขา โดยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอก็เริ่มลังเลใจ ดังนั้นขณะที่เขากำลังจะจิบเครื่องดื่ม เธอก็ปัดแก้วออกไปอย่างกระทันหันเพื่อจูบกับเขา ซึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังจูบกันอย่างดูดดื่มนั้น ลูกน้องของเพอร์รี่ก็มาเคาะประตูเพื่อแจ้งเรื่องด่วน โดยขณะที่เขาไปคุยกับลูกน้อง เธอก็รีบเทยาพิษทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เขาดื่ม และเมื่อเขากลับมา เขาก็บอกเธอว่าเขาจำเป็นต้องไปจัดการเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงจูบกับเธอ และสัญญาว่าเขากับเธอจะได้พบกันอีกครั้ง และในวันต่อมาเฮเซลกลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเธอที่ร้านอาหาร โดยเอลเลียตยังคงทำงานเป็นคนล้างจาน และเมื่อจอยรู้ว่าเอลเลียตเคยเป็นหมอ เธอก็ตื่นเต้นมาก และขอให้เขาช่วยสอนบทเรียนให้เธอ เพื่อที่เธอจะใช้สอบเข้ามหาลัยแพทย์ แต่ทว่าเอลเลียตยังคงมีความลับอีกอย่างที่สองแม่ลูกไม่รู้ นั่นคือเขาเป็นสายลับที่ทำงานให้กับวอน วอนให้เขาเฝ้าดู และรายงานการกระทำทั้งหมดของเฮเซล ต่อมาในร้านอาหาร ตำรวจคนหนึ่งบ่นกับเฮเซล เกี่ยวกับจำนวนสาวๆวัยรุ่นที่หายตัวไปในพื้นที่เพิ่มขึ้น เธอจึงถามพ่อครัวของเธอเพื่อขอข้อมูล แต่เขาก็ไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นตำรวจจึงขอให้เธอบอกข้อมูลเขาด้วย หากเธอรู้อะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปเหล่านั้น และในขณะเดียวกัน ฟิลก็มาปรากฏตัวที่ร้านอาหาร เพื่อเตือนเฮเซลว่าเพอร์รี่ใกล้จะออกจากเมืองแล้ว ดังนั้นเธอจะต้องกำจัดเขาก่อนที่จะไม่มีโอกาสนั้น แต่เมื่อเห็นเธอลังเล เขาจึงเตือนเธอให้ทำงานให้เสร็จ ไม่อย่างนั้นเธออาจเสี่ยงที่จะสูญเสียลูกสาวไป นี่ทำให้เฮเซลเครียดอย่างหนัก ซึ่งเอลเลียตก็ตามมาเพื่อปลอบเธอ เธอจึงบอกว่าเธอจำเป็นต้องไปทำงานอีกครั้ง โดยเมื่อเห็นเธอเริ่มร้องไห้ เขาก็ปลอบเธอด้วยการกอด แต่เธอก็ผลักเขาออกไป ซึ่งหลังจากที่เธอเข้าไปในร้าน เขาก็ส่งข้อความถึงวอนทันที โดยบอกว่าเฮเซลตั้งใจที่จะทำงานให้เสร็จในคืนนี้ ต่อมาในตอนค่ำเฮเซลเข้าไปในห้องนอนของจอย เพื่อดูใบหน้าของลูก จากนั้นเธอก็ไปพบเอลเลียตเพื่อบอกว่าเธอกำลังจะไปแล้ว ซึ่งเขาก็แสดงท่าทีเป็นห่วงและห้ามไม่ให้เธอไป แต่สุดท้ายเธอก็ยืนกรานที่จะทำในสิ่งที่เธอต้องทำ และเธอยังบอกด้วยว่าหลังจากคืนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเขาจะจบลง มันจะไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอีก และเราจะกลับไปเป็นเพียงเจ้านายและลูกน้องเท่านั้น ซึ่งเอเลียตก็เข้าใจ โดยทันทีที่เธอจากไปแล้ว เขาก็โทรหาเจ้านายเพื่อแจ้งความคืบหน้า ในเวลาต่อมาเฮเซลขับรถมาที่โรงแรมของเพอร์รี่ เธอบรรจุกระสุนปืนและเข้าไปในลิฟต์ ทางด้านเพอร์รี่เขาได้รับจดหมายจากเฮเซลที่เธอได้ฝากมาถึงเขา เมื่อเขาเปิดดูเขาก็เห็นรูปถ่ายของจอยอยู่ในนั้น เมื่อมองดูใบหน้าของจอยดีๆแล้ว เขาก็ตระหนักได้ว่านี่คือลูกของเขากับเฮเซล เธอจากไปขณะที่ตั้งท้องจอย โดยขณะที่เขานั่งลงและยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ทันใดนั้นเมียของเขาก็เข้ามาในห้องอย่างกระทันหันเพื่อเจอเขา ดังนั้นเขาจึงโกหกว่าเขาไม่ได้นอกใจเธอ ที่เขาจะเตรียมทุกอย่างไว้ในนี้ก็เพื่อเซอร์ไพรส์เธอต่างหากทางด้านเฮเซล เธอเปลี่ยนใจไม่ฆ่าเพอร์รี่ และตัดสินใจขับรถมาที่บ้านของวอน ซึ่งขณะที่เธอฆ่ายามเฝ้าประตู วอนก็ได้สังเกตเห็นผ่านกล้องวงจรปิด เขาจึงสั่งให้ฟิลเตรียมรับมือ ฟิลจึงบรรจุกระสุนและตามล่าเธอทันที แต่เธอซ่อนตัวอยู่หลังโต๊ะและสามารถจัดการเขาได้ก่อน จากนั้นเธอก็เข้ามาหาวอน แม้เขาจะเตรียมปืนและรอเธออยู่ แต่เธอก็รู้ทันแผนและยิงที่แขนข้างหนึ่งของเขา เขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอเปลี่ยนใจ แถมยังเผยว่าเอลเลียตเป็นสายลับให้เขา แต่เธอไม่สนใจคำพูดนี้ เพราะคิดว่าเขาตั้งใจจะปั่นหัวเธอ เฮเซลบอกว่าเธอไม่ต้องการทำงานให้เขาอีกต่อไป จากนั้นเธอก็บอกว่านี่เพื่อแม่ เพื่อจอย และเพื่อตัวเธอ โดยก่อนที่จะยิงเขา เธอก็เรียกวอนว่าพ่อ ซึ่งปรากฏว่าเขาคือพ่อของเธอจริง ๆ ต่อมาเธอกลับบ้านพร้อมกับคราบเลือดเต็มตัว แต่เธอรีบล้างตัวทันที และโล่งใจเมื่อเห็นว่าลูกสาวของเธอปลอดภัยดี ในตอนเช้าเธอเดินผ่านเอลเลียตโดยไม่สนใจคำทักทายของเขา นี่ทำให้เขายอมรับว่าเธอและเขาจะไม่กลับไปใกล้ชิดกันเหมือนก่อน โดยขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวเริ่มงาน ลูกสาวก็เข้ามาหาเธอและพวกเขาก็กอดกัน ซึ่งขณะที่จอยกำลังเดินตามเฮเซลไปหน้าร้าน แต่ทันใดนั้นจอยก็ได้ยินเสียงร้องเรียกเบาๆจากด้านหลัง เมื่อเธอหันกลับไป เธอก็ตกใจที่เห็นทราวิสมีเลือดและบาดแผลบนใบหน้า ปรากฏว่าเขานั้นยังไม่ตาย ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเฮเซลไว้ชีวิตเขา หรือเพราะเธอฆ่าเขาไม่ตายจริง ๆ ทราวิสทำมือบอกให้จอยเงียบ ซึ่งเธอก็ทำตาม จากนั้นจอยก็ไปหาแม่เพื่อขอยืมใช้รถ โดยเมื่อแม่ตกลง เธอก็หอมแก้มแม่และจากไป ต่อมาขณะที่เฮเซลรับออเดอร์จากลูกค้า เธอสังเกตเห็นว่าพ่อครัวไม่อยู่ในครัว เธอจึงออกไปตามหาเขา แต่แล้วที่ด้านนอก เธอก็สังเกตเห็นชายแปลกหน้ากำลังทำร้ายพ่อครัว เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ขณะที่เธอกำลังต่อสู้กับชายคนนั้น ชายแปลกหน้าอีกคนก็กำลังพยายามลักพาตัวเด็กสาววัยรุ่น แต่เมื่อเขาเห็นเฮเซล เขาก็ทิ้งเด็กสาวและเข้าไปต่อสู้กับเธอ แม้เธอจะจัดการเขาได้ แต่ชายคนแรกก็ชักปืนออกมายิงใส่เธอสองนัด นี่ทำให้เธอสิ้นฤทธิ์และฟุบลงไปกับพื้น โดยเมื่อเห็นว่าเธอไม่เข้ามาขวางแล้ว พวกผู้ร้ายทั้งสองก็ลักพาตัวเด็กสาวไป และไม่นานเอลเลียตก็รีบวิ่งมาช่วยเธอ เขาพยายามห้ามเลือดเพราะบอกว่าเขาอยู่นี่แล้ว และเธอจะปลอดภัย และจากนั้นหนังก็จบลง โดยทิ้งปริศนาหลายอย่างเอาไว้